ครับ แล้วก็วนมาทางด้านนี้เลยนะครับ เสาตรงด้านนี้ก็มีความเชื่อกันว่าเป็นเสาหลักเมืองของท่าน หรือว่าเสาคู่บ้านคู่เมืองนะครับ ตรงนี้เราจะแตะเพื่อความมั่นคงนะครับ ก็คือมั่นคงหน้าที่การงานนะครับ มั่นคงชีวิตคู่นะครับ หรือว่าให้ครอบครัวของท่านอยู่เย็นเป็นสุขครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อยู่ที่เราศรัทธานะครับทุกท่านครับผม หรือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนเองนะครับ ครับ ตรงนี้ก็ค่อยๆเดินมานะครับ ระวังด้วยครับ ตรงนี้ก็จะมีน้ำหน่อยนะครับ เป็นเป็นบ่อนิดนึงนะครับ ระวังด้วยครับ จะมีตะไคร่น้ำเล็กน้อยนะครับ ระวังลื่นครับ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับ ลานกลมหรือว่าได้ย่อตัวนิดนึงนะครับ ก็ถ้ำแห่งนี้นะครับ ก็เป็นถ้ำธรรมชาติเลยนะครับ เราตกแต่งแค่ระบบระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปากถ้ำทางเข้าครับ แต่ว่าภายในถ้ำนี้ก็ไม่ได้ขุดเจาะหรือว่าเพิ่มเติมนะครับ เป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยครับ ครับค่อยๆเดินนะครับ ระวังด้วยครับ ครับ แล้วก็ตรงด้านนี้นะครับ ก็มีความเชื่อกันว่านะครับ เป็นเส้นทางลงแม่น้ำโขงนั่นเองนะครับ เพราะจะมีคล้ายๆน้ำนะครับ ที่ไหลผ่านลงไปตลอดเวลาเลยครับ ก็เชื่อกันว่าจะมีพระนะครับ หรือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านนะครับ เป็นพระธุดงค์นะครับ ท่านก็มีอภิญญานะครับ เคยลงไปนะครับ ในการเดินทางท่านใช้เวลา เก้า วัน เก้า คืนเลยครับ ก็ไปโผล่แม่น้ำโขงจริงๆนะครับ เป็นตำนานที่พูดต่อกันมาตั้งแต่คนเล่าคนแก่เลยนะครับ ก็เมื่อก่อนนี้เชื่อว่าเป็นทางผ่านของปู่ย่าเองนะครับแต่ก่อนนะครับ เป็นทางผ่านของปู่ย่านะครับ มีความเชื่อกันว่าแบบนั้นเลยนะครับ ก็ถ้ำแห่งนี้เป็นคล้ายกับมนุษย์เรามาสร้างไว้เลยนะครับ ก็เลยเป็นเมืองพญานาคบาดาลนะครับทุกท่านครับ เป็นคล้ายกับมนุษย์มาสร้างไว้นะครับ ครับ ตรงนี้ก็ค่อยๆเดินนะครับ ระวังด้วยครับ ประวัตินี้ก็เป็นคุณตาพิมพานะครับ หรือว่านายพรานของเราเลยนะครับ ที่มาเจอถ้ำคนแรกนะครับ ก็คือคุณตาแกนี่เป็นเจ้าของที่นะครับ เมื่อก่อนนี้เป็นที่ของตาแกนะครับแถวปากถ้ำนี่เป็นที่ของตาแกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วมีอยู่วันหนึ่งนะครับ คุณตาหรือว่านายพรานนี่มาทำไร่ทำสวนอยู่แถวถ้ำนี่แหละครับ ทีนี้ได้พบเจอกับหมูป่านะครับ ได้พบเจอกับหมูป่า ทีนี้ก็ได้ไล่ล่าหมูป่ามานะครับ ไล่ล่าหมูป่ามา ทีนี้หมูป่าบาดเจ็บก็เลยวิ่งเข้าถ้ำแห่งนี้นะครับ ก็ได้มาเจอถ้ำแห่งนี้เลยนะครับ แต่ว่าตาแกนี่ยังไม่กล้าเข้ามานะครับ วิ่งเข้ามาตรงสิบเมตรแรกตรงนี้เราเข้ามาตรงนั้นเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนนี่รูถ้ำนี่มันเล็กมากเลยนะครับ นายพรานนี่ไม่คิดว่าจะเป็นถ้ำใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็ได้ก่อไฟก่อนครับ ก่อไฟแบบว่าเพื่อให้ควันของไฟนี่เข้ามาลงหมูป่านี้ครับ หรือว่าให้ไล่หมูป่าออกมานะครับ แต่ว่าหมูป่านี่ไม่ออกมาสักทีนะครับ เลยตัดสินใจลงมาดูนะครับ เป็นเป็นถ้ำนี้เลยครับ ทีนี้คุณตาพิมพาก็ได้ยกที่ทางวัดนะครับ ทางวัดก็เลยเปิดเป็นการท่องเที่ยวตั้งแต่นั้นมานะครับ ก็เจอถ้ำนี้ประมาณอ่าหกสิบกว่าปีนะครับ ที่เจอถ้ำนะครับหกสิบกว่าปีครับ แล้วก็ตรงด้านนี้คือเป็นห้องทะลุกันนะครับ ตรงที่เราเดินผ่านมานะครับ จะเห็นเป็นพระปางหน้าปกตรงนี้พอดีเลยครับ เป็นจุดครึ่งทางแล้วนะครับ ถึงครึ่งทางแล้วครับ อีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็คือเป็นทางขึ้นหรือว่าทางกลับนะครับ อีกหนึ่งร้อยเมตรครับ ครับค่อยๆเดินมานะครับระวังด้วยครับ เป็นหลุมเป็นบ่อเล็กน้อยนะครับระวังด้วยครับ ครับ แล้วก็ตรงด้านนี้นะครับก็คือเป็นห้องโถงที่สี่แล้วนะครับ ตรงด้านนี้ก็คือเป็นห้องของธิดานาคราชครับ หรือว่าลูกสาวของท่านนะครับ จะมีอยู่สี่พระองค์ด้วยกันนะครับ หรือว่ามีอยู่สี่ห้องด้วยกันครับ เข้าไปกราบไหว้หรือว่าขอพรจากท่านได้เลยนะครับ แต่ว่าห้องตรงนี้จะมีความที่พิเศษมากเลยนะครับ จะสะอาดตลอดเวลาเลยนะครับคล้ายๆกับมีคนเข้าคนออกตลอดเลยนะครับ มีความมันเงา มีความสวยงามนะครับ เป็นห้องของธิดานาคราชครับ แต่ว่าไม่มีใครเข้าไปนะครับ เป็นร่องรอยตามธรรมชาติเลยนะครับ ก็มีความเชื่อกันว่าทุกวันพระใหญ่หรือว่าทุกวันศีลใหญ่นะครับ จะได้ยินเสียงสวดมนต์ออกไปจากในในถ้ำแห่งนี้นะครับ ออกไปจากข้างนอกนะครับ ได้ยินเสียงข้างนอกนะครับ เสียงสวดมนต์นะครับ ครับแล้วก็ตรงด้านนี้นะครับ จะได้ก้มนิดนึงนะครับค่อยๆเดินมานะครับ แล้วก็เดินทางมาถึงจุดอันซีนของถ้ำของเราแล้วนะครับ หรือว่าเป็นจุดที่แคบที่สุดในถ้ำนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นพญาช้างนะครับ เป็นช้างสามเศียรหรือว่าช้างเอราวัณนะครับ ก่อนที่เราจะนอนราบข้ามไปนี่ให้ทุกท่านนะครับ อธิษฐานก่อนลอดก่อนนะครับ ลอดเพื่อหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับ หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้หายนะครับ เราจะนอนราบทางด้านซ้ายมือตรงด้านนี้เลยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องกังวลครับ เราจำกัดอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบกิโล อย่างเช่นพี่โยกเยกกับอาจารย์โอเล่ก็รอดได้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบกิโลก็รอดได้นะครับ นะครับเอาทางด้านซ้ายมือเลยนะครับ อธิษฐานก่อนลอดด้วยนะครับ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับ โรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้หายครับ
ตาโกโป แว่นตาโกโป
ครับ
แว่นตาเสียใส่บ่วะ
อันนี้นะครับ
แว่นตาไหม
เป็นตาบ่ครับ
เออ
ไม่เห็นบ่ครับ
ไม่เห็น
ยานแม่นเฮียแล้วเหรอครับผม ครับ ลอดลาวข้ามมาเลยครับ อ่าอันนั้นแล้วก่อน ครับ ตรงนี้ก็มีหลุมเล็กน้อยนะครับ ระวังด้วยครับ อีกประมาณไม่เกิน เจ็ดสิบ เมตรนะครับ ก็คือเป็นทางขึ้นหรือว่าทางกลับแล้วครับ ไม่เกิน เจ็ดสิบ เมตรครับ ครับ ตรงนี้มีหลุมมีบ่อเล็กน้อยนะครับ ระวังด้วยครับ ค่อยๆเดินนะครับ ระวังด้วยครับ ครับแล้วก็ตรงด้านนี้ก็คือเป็นจุดพักเหนื่อยแล้วนะครับนั่งพักเหนื่อยกันก่อนก็ได้ครับ นั่งพักเหนื่อยก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี่ก็เป็นชาวบ้านนะครับร่วมกับนักธรณีวิทยานะครับที่มาช่วยกันตรวจสอบถ้ำนั่นเองนะครับเมื่อก่อนนี่ชาวบ้านจะใช้เชือกนะครับแบบว่าจับมาด้วยอย่างนี้ครับก็คือเชือกหมดตรงไหนคือต้องกลับตรงนั้นนะครับเพราะว่ากลัวหลงทางนะครับ
อืม
แต่ว่าตรงนี้ทางวัดเราก็ได้ยุติการตรวจสอบถ้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่ามีหลายเส้นทางมากเลยนะครับหลายซอกหลายซอยนั่นเองครับก็เลยพอก่อนครับก็เลยเปิดแค่ทางที่ปลอดภัยประมาณสองร้อยเมตรเป็นทางที่มีไฟฟ้าแล้วก็ไม่อันตรายอย่างนี้ครับ แต่ว่าเหลืออีกห้าเส้นทางนะครับถึงสิบเส้นทางด้วยกันนะครับที่ทางวัดเรายังไม่ได้ไปนะครับ แต่ว่านอกนั้นก็ไปมาหมดแล้วเองนะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ตรงด้านนี้ก็คือเป็นห้องโถงที่หกแล้วนะครับตรงด้านนี้ก็คือเป็นแท่นพระคัมภีร์หรือว่าเป็นแผ่นศิลาจารึกนะครับเป็นคล้ายสมุดที่เปิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าส่วนมากนี่เป็นเด็กหรือว่านักเรียนนักศึกษาเขาจะมาขอตรงจุดนี้นะครับจะขอเรื่องการเรียนรู้เองนะครับผมหรือว่าความรู้สติปัญญานะครับก็สามารถจับแต่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็อธิษฐานไปด้วยนะครับเกี่ยวกับการเรียนรู้หรือว่าท่านไหนที่การงานนะครับก็ขอตรงนี้ได้เลยครับการงานนะครับ ก็สามารถลงนามกันได้นะครับหรือว่าจะเขียนชื่อนามสกุลของท่านลงไปเลยก็ได้ครับเขียนด้วยมือเปล่าคำอธิษฐานนะครับเป็นการศิลาจารึกไว้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนกลับนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลุมน้ำใหม่นะครับครับแล้วก็ตรงด้านนี้จะได้ก้มนิดนึงนะครับค่อยๆก้มมานะครับลองเลยครับ ค่อยก้มมานะครับ ครับแล้วก็ตรงด้านนี้นะครับก็คือเป็นทางขึ้นหรือว่าทางกลับแล้วครับทุกท่านครับตรงด้านนี้ก็คือเป็นห้องโถงที่เจ็ดนะครับตรงนี้ก็คือเป็นพระธาตุเจดีย์นะครับหรือว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับอัญเชิญมาจากประเทศอินเดียเลยนะครับประดิษฐานไว้ด้านในนะครับให้ผู้คนหรือว่านักท่องเที่ยวได้กราบไหว้ขอพรก่อนกลับนะครับก็เป็นเจ้าวาดของวัดเราเลยเลยนะครับหรือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้สร้างขึ้นมานะครับโดยพระครูประทีปธรรมมงคลนะครับเจ้าวาดของวัดเราเลยครับสร้างขึ้นมานะครับ ก็เชิญขึ้นมาทางด้านนี้เลยนะครับ กราบไหว้ขอพรก่อนกลับนะครับเราจะได้ขึ้นด้านบนตรงนี้เลยนะครับได้ขึ้นบันไดตรงนี้นะครับทุกท่านครับ เป็นบันไดทางขึ้นหรือว่าทางกลับแล้วนั่นเองนะครับ ก็ถ้ำแห่งนี้ก็คือเกิดจากน้ำกัดเซาะหรือว่ากัดกร่อนนะครับ เลยเกิดเป็นถ้ำนะครับ แต่ว่าแห่งนี้เป็นถ้ำหินทรายก็เลยไม่ค่อยลื่นนะครับ เป็นหินทรายนะครับ น้ำกัดเซาะกัดกร่อนนะครับ เมื่อหลายล้านปีที่แล้วนะครับ ครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับ ก็เป็นห้องโถงสุดท้ายแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นห้องโถงที่แปดแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นห้องปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์นะครับ เมื่อก่อนก็จะมีพระอาจารย์ท่านก็มาปฏิบัติธรรมในห้องตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าญาติโยมแบบเราก็คือกราบไหว้กราบลานะครับ หรือว่าขอขมาลาโทษก่อนกลับอย่างนี้ครับ แบบว่าสิ่งไหนที่เราล่วงเกินไปนะครับ ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ อันที่ไม่ได้มาล่วงเกินนะครับ มาแค่ขอพรขอชมบารมีอย่างนี้ครับ ให้ขอขมาก่อนครับ ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นทางขึ้นหรือว่าทางกลับแล้วนะครับทุกท่านครับ ก็เชิญขึ้นมาทางด้านนี้เลยนะครับ ก็สามารถดึงเชือกกันได้นะครับ ผมทางด้านของมือจับขึ้นมาแน่นๆนะครับ ระวังลื่นด้วยครับ ครับระวังหลังนะครับ ตรงนี้ก็ระวังศีรษะด้วยนะครับ มีหินที่แทรกออกมานิดนึงนะครับทุกท่านครับค่อยๆเดินขึ้นมานะครับ
สอดแล้ว
หมดแล้วครับ แล้วก็โผล่ทางด้านหนึ่งนะครับ ไม่ได้กลับทางเดิมนะครับ เราลงด้านล่างแล้ววนมาอย่างนี้ครับ วนหรือว่าอ้อมมาตรงนี้เลยครับ ครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้ก็คือเป็นด้านล่างนะครับ
ไกลปะ
รองเท้าของท่านอยู่ด้านนี้เลยนะครับ
อืม
ครับผม
แสดงว่าเฮาย่างวนอยู่ใต้หลอดหลอดใต้นี่เห็นบ่
แม่นครับผมเขาวนหลอดใส่มันนี่นะครับ วนขึ้นไปครับ
อืม
แต่ว่าข้างนอกนี้มันบ่ไก่ครับแต่ว่าทำมันไก่ครับ
ย่างวน
แม่นครับวนไก่น้อยครับ แต่ว่าทำแห่งนี้มันจะมีทางออกหลายทางนะครับออกน้ำปลาอย่างข้าเจ้าก็มีไหมครับ
เตี้ย
ครับผม
อืม
ทางวันเราก็ขอบคุณมากนะครับผมกลับไปแล้วมีโชคมีลาภนะครับหน้าที่การงานหรือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
ครับ ครับ
ตรงด้านนี้เป็นด้านพานทองนะครับ อันนี้ตามสินล้ำใจที่จะคุณนาไกด์เลยนะครับ เป็นติดไกด์เดวาเสพานเลยนะครับ หรือว่าจะบนอีกรอบคนบนนอกครับก่อน